สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะก็คือกาแฟคาเฟ่ เซเว่น JB ค่ะตัวนี้นะคะเป็นกาแฟที่ช่วยแก้ปัญหานะคะเกี่ยวกับเรื่องของข้อและกระดูกเนื่องมาจากว่านะคะสังคมของเรานะคะณตอนนี้และในอนาคตนะคะกำลังจะเป็นสังคมของผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยนะคะที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะซึ่งจริงๆนั้นมันเป็นเรื่องดีนะคะที่นะคะพวกเรานะคะจะมีโอกาสที่มีนะคะอายุยืนกันมากขึ้นเนาะแต่สิ่งหนึ่งอะค่ะที่ปัญหาเป็นปัญหาที่จะตามมาสำหรับคนที่อายุยืนนะคะและแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะก็คือปัญหาของเรื่องของข้อเข่านะคะและโรคของเขาเรียกว่ากระดูกเสื่อมนะคะแล้วก็ข้อเสื่อมต่างๆอันนี้มันจะติดตามมาด้วยและ Legacy นะคะได้นะคะเล็งถึงปัญหาตรงนี้นะคะแล้วก็เตรียมพร้อมรับไว้ให้กับพวกเราเรียบร้อยแล้วนะคะนั่นก็คือได้นะคะเกิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะเพราะว่ากาแฟคาเฟ่เซเว่น JB เนี่ยนะคะตัว J เนี่ยย่อมาจาก joint นะคะที่แปลว่าข้อต่อเนาะแล้วก็ B มาจาก bone ที่แปลว่ากระดูกนะคะตัวนี้ถูกนะคะสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการปวดข้อนะคะบวมอักเสบของข้อนะคะแล้วก็การเขาเรียกว่ามีเสียงหรือว่า เขาเรียกว่าตึงนะคะเคล็ดขัดอยู่ในข้ออะไรพวกนี้นะคะและไม่ใช่เฉพาะข้อของข้อเข่านะคะทุกข้อนะคะในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นนะคะเนี่ยอย่างเช่นข้อข้อศอกนะคะหัวไหล่นะคะแล้วก็แบบข้อเท้าหรือแม้กระทั่งข้อที่อยู่เนี่ยในในนี้ก็คือในกระดูกเชิงกรานอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะคือช่วยทุกๆข้อจริงๆค่ะแล้วก็ ช่วยในเรื่องของกระดูกทุกๆชิ้นนะคะเพราะว่ายิ่งอายุสูงขึ้นปัญหากระดูกบางและพรุนนะคะเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับผู้สูงอายุมากๆเลยเราได้ยินข่าวอยู่บ่อยๆเลยว่าเฮ้ยผู้สูงอายุอ่ะเขาบอกว่าต้องระวังนะอย่าเดินอย่าเดินอย่าเดินเหินแบบไม่ระมัดระวังเพราะว่าเสี่ยงต่อการเขาเรียกว่ากระดูกหักนะคะแล้วก็เขาบอกว่าคนแก่นะคะถ้าล้มแล้วแบบซ่อมยากนะคะโอกาสที่จะซ่อมให้เหมือนเดิมนี่ลำบากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการต้องนะคะดูแลกระดูกนะคะตั้งแต่วันนี้นะคะเพื่อป้องกันภาวะของการแตกหักได้ง่ายแล้วก็อาการพรุนเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องให้ความใส่ใจกันนะคะวันนี้นะคะ ในส่วนของกาแฟ JB เนี่ยมันมีความพิเศษมากๆค่ะมันก็เลยทำให้กาแฟตัวนี้นะคะตอนนี้นะคะขายดิบขายดีกันนะคะทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่าในส่วนผสมที่ Legacy นะคะใส่เข้าไปหนึ่งซองเนี่ยมีความพิเศษสุดๆเลยค่ะเริ่มตั้งแต่นะคะในเรื่องของตัวคอลลาเจนค่ะวันนี้คอลลาเจนตัวที่ใส่อยู่ในกาแฟ JB เนี่ยนะคะมันมีชื่อตัวย่อว่า เอช เอ ซี พี เป็นนวัตกรรมนะคะคอลลาเจนเขาเรียกว่าใหม่ล่าสุดที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะคือการทำให้คอลลาเจนตัวนี้มีขนาดที่เล็กมากๆนะคะเล็กมากๆระดับนาโนเรียกว่าคอลลาเจนนาโนก็ได้และความเป็นนาโนของนะคะของกาแฟตัวนี้นะคะหรือคอลลาเจนที่ใส่ไว้ในกาแฟ JB มันทำให้เมื่อนะคะเราได้ดื่มนะคะกาแฟตัวนี้เข้าไปปุ๊บคอลลาเจน เอช เอ ซี พี เนี่ยจะตรงเข้าไปดูแลเซลล์ข้อของเราอย่างรวดเร็วด้วยความเล็กของมันเลยพบว่าหลายๆคนนะคะที่ทานกาแฟ JB เนี้ยนะคะตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ซองแรกนะคะ รู้สึกถึงเขาเรียกว่าดีขึ้นได้เลยนะคะลดบางคนอาการบวมลดลงอาการอักเสบลดลงอาการปวดลดลงตั้งแต่หนึ่งถึงสามซองแรกอันนี้ก็สุดยอดแล้วนะคะ ยังมีอีกค่ะ ในนี้มีคอลลาเจนอันที่สองอีกอันนึงนะคะชื่อว่า เอ็น เอ ซี Fish Collagen นะคะตัวนี้เนี่ยค่ะเอามาช่วยทดแทนนะคะตัวนะคะกลูโคซามีนนะคะซึ่งเป็นยานะคะใช้คำว่าตัวนี้เป็นยาที่แพทย์อ่ะจะสั่งให้กับนะคะผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าข้อเสื่อมนะคะแต่ตัวกลูโคซามีนนะคะที่เป็นที่คุณหมอสั่งเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงอยู่ค่ะเวลาผู้ป่วยได้ทานไปจะพบว่ามีอาการเกี่ยวกับเขาเรียกว่าคลื่นไส้นะคะท้องเสียท้องผูกเวียนหัวหรือมีการเขาเรียกว่าแสบแสบกลางที่ทรวงอกอย่างเงี้ยเป็นต้นคือมันมีผลข้างเคียงเนื่องจากว่านะคะกลูโคซามีนเนี่ยมันเป็นคอลลาเจนสังเคราะห์ค่ะแต่ fish collagen ที่ชื่อว่า เอ็น เอ ซี เนี่ยนะคะเป็นคอลลาเจนธรรมชาติและเกิดมานะคะที่เราใส่ไปเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาของผลข้างเคียงแต่ปรากฏว่าผลลัพธ์ในเชิงการแพทย์ไม่ได้แตกต่างกันค่ะสามารถลดอาการปวดบวมอักเสบนะคะต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะไม่น้อยกว่าไปกว่ากลูโคซามีนเลยด้วยนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งอันนี้คือสองเรื่องนี้ก็แบบว่าสุดยอดแล้วนะคะในนี้นะคะยังมีการใส่นะคะ ตัวแคลเซียมนะคะ L-threonate นะคะตัวนี้แหละค่ะที่ไปช่วยเรื่องของการเติมเต็มเนื้อกระดูกแก้ปัญหากระดูกบางกระดูกพรุน แล้ว เป็นนะคะแคลเซียมชนิดพิเศษด้วยเพราะแคลเซียมทั่วๆไปตามท้องตลาดอ่ะมีเกือบเกือบสิบประเภทเลยค่ะแต่ทุกๆตัวมีลักษณะการทำงานหรือการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนะคะที่แตกต่างกันแต่พบว่า ส่วนใหญ่นะคะจะต้องใช้นะคะวิตามินซีในการดูดซึมและสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเราอะเพื่อไปเติมเติมเต็มเนื้อกระดูกอะแค่ประมาณสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะแต่ของเรานะคะแคลเซียมนะคะ L-threonate ตัวนี้นะคะ สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นอีกอันนึงเลยที่ไปช่วยในเรื่องของกระดูกพรุนกระดูกบางได้เป็นอย่างดีค่ะ ยังไม่พอค่ะ เรายังมีการใส่ ซอยนะคะ ซอยเปปไทด์นะคะ เป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ เพิ่มเพิ่มไปอีกนะคะ ทำให้เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อนะคะ แข็งแรงด้วย สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่พอค่ะ มีการใช้นะคะ ครีมเทียมพิเศษค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้เป็น เป็นครีมเทียม ขอโทษค่ะ ครีมเทียมพิเศษจริงๆนะคะ เป็นครีมเทียมที่สกัดจากน้ำมันรำข้าวค่ะ น้ำมันรำข้าวเมื่อเป็นครีมเทียมแล้วผลลัพธ์ก็คือไปช่วยในเรื่องของการกำจัดนะคะ คอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ไขมันต่างๆในหลอดเลือด เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ ยิ่งทำให้สุขภาพของผู้ทานนะคะ แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ และใครที่กังวลเรื่องแคลต่างๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะ JB เราใช้หญ้าหวานนะคะ ช่วยในเรื่องของการให้ความหวานค่ะ และรสชาตินะคะ พี่นันบอกเลยว่าทั้งหอมแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ ในกาแฟ JB นะคะ ไม่ใช่มีแค่นี้ ถ้าเพื่อนๆได้ไปอ่านนะคะ ข้างหลังกล่องนะคะ จะพบว่ามีการใส่ของกลุ่มของวิตามินด้วยนะคะ หลายตัวมากๆเลย มีการใส่นะคะ ดอกไม้ป่า มีการใส่สารสกัดจากเปลือกสนนะคะ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการลดอาการอักเสบต่างๆ แล้วก็เรื่องของการเพิ่มสารนะคะ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ปรับสมดุลในร่างกาย เป็นสุดยอดกาแฟนะคะ ตัวหนึ่งที่พี่นันน่ะอยากแนะนำเลยนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ทานตัวนี้ หรือว่าเรามีคนที่เรารัก ญาติผู้ใหญ่นะคะ กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อ หรือเราเองอยากดูแลกระดูกไว้นะคะ เพื่อป้องกันอนาคตเราจะไม่เป็นคนแก่ที่จะต้องมีคนพยุง หรือว่าหลังค่อมนะคะ หรือเป็นภาระให้กับผู้อื่นนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าเพื่อนๆนะคะ ได้มีโอกาสนะคะ ดื่มนะคะ จะต้องหลงรักนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะ เหมือนพี่นันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คาดหวังว่าข้อมูลนะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับนะคะ เพื่อนๆและแล้วก็ในการที่จะทำการตลาดค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ